ทิศทางไหนครับคู่นี้ครับ นี่คู่เปิดหัวครับนัดส่งท้ายปีครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และก็ นัดหน้ามาเจอกันปีหน้าเลยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ก็
ขยับเดินครับ
คือ ต้อนรับศักราชใหม่นี้โอ้โหจัดไว้ดีครับนัดตัดเชือกมวยรอบแอร์กรี The Ultimate Fighter ครั้งที่หนึ่งนะครับเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับเดี๋ยวต้องรอติดตามดูนะครับว่าใครจะผ่านเข้าชิงเงิน สามแสน บาทแต่ตอนนี้บนเวทีโอ้โหน้ำกระจายครับสับศอกขวาครับอนุรักษ์เพชรใหม่เจอศอกขวาครับอนุรักษ์ง้างแต่ไม่มีจังหวะออกครับตีเข่าขวาครับเพชรใหม่
เอาครับ มีคนเจ็บแล้วครับ แบบนี้นี่ต้องเอาคืน ขยับต่อยซ้ายครับเตะซ้ายครับของอนุรักษ์ โยกมาถีบซ้าย เพชรใหม่จะสับศอกครับเตะขวาได้บวกหมัดขึ้นมาครับอนุรักษ์ สอดแขนตีไปก่อนสับศอกสั้นๆครับอนุรักษ์ครับพยายามแก้ครับศอกสั้นๆครับ เอาครับศอกคืนไม่ได้เจอเข่าครับ เสียบเข่าเข้าไปครับเพชรใหม่โดนศอกอีกแล้วครับ ปัญหาตอนนี้คือเห็นแล้วครับว่าเพชรใหม่โดนแล้วทนได้ครับ อนุรักษ์พยายามที่จะเร่งสับศอกโดนถึงตัวถึงตัวแล้วครับลากมาตีครับเอาครับเพชรใหม่ตีครับเข่าวงในบิดหาเหลี่ยมตีขวาครับลูดมาลากมาแล้วบิดเหลี่ยมตีขวาครับโอ้โหชักจะพาไปไหนไปด้วยเลยครับพี่ป๋องครับตอนนี้
จะพากลับไปเที่ยวอุบลหรือเปล่าครับ โอ้ดูฮะแข็งแรงมากครับเดินเข้าหาครับอนุรักษ์ต้องมีเอาโดนหมัดขวาครับเอาแลกศอกแลกหมัดกันหมัดไม่โดนครับอนุรักษ์
ไปครับขยับสับศอกไม่โดนครับง้างต่อยลำตัวสับศอกขวาครับอนุรักษ์ตีวงในแม่เราเห็นแล้วครับว่า เจ้าเพชรใหม่นี่โดนเยอะครับแต่โดนแล้วก็เฉยครับ โอ้
คือศอกนี่โดนหลายต่อหลายครั้งครับดักถีบเอาไว้ครับอนุรักษ์ครับ พยายามเดินเข้าหาครับทรงไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าลูกบูลูกสู้นี่ถึงถึงตัวตลอด เอ้าเอาแต่จะดันให้ล้มไม่ล้มครับอ่ากรรมการปรีชาสาวิกันครับแยกออกมา
แยกครับแยกมาถีบซ้าย ขยับต่อยซ้ายครับอนุรักษ์ เราหมัดซ้ายถึงตัวครับถึงตัวแล้วตีครับ โอ้เกมนี่คือเกาะติดชิดในอย่างเดียวครับเพชรใหม่
ชิดในไปก่อนนะครับจะคิดตังได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าอนุรักษ์ยังโต้อยู่ครับถีบซ้ายศอกไม่ถึงเอาหมัดขวาไปปลายปลายหมัด
อ่าครับ
ขยับเข้าไปครับเพชรใหม่ครับก็เดินหลวมหลวมเหมือนกันนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยครับโอ้โห หน้าลอยหน้าเปิดเหลือเกินครับ ตามตามร้านค้าทั่วไปหรือโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง หก เก้า สอง แปด เก้า เก้า ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด ปุ๋ยพลังม้าปุ๋ยมีพลังทุกเม็ดโดยบริษัทไทยส่งเสริมเคมี เอ็น ซี จำกัด บริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยครับ ยกที่สามครับสู้กันขอไปครับยกที่สี่ครับ สู้กันต่อศาสตร์อาวุธกันต่อนะครับยังเดินถึงตัวครับเพชรใหม่ หนึ่งสองอาจจะเดิน ไม่เร็วครับยกสามนี่เดินถึงตัวตลอดและมายกสี่ต่อเนื่องครับ
เดินครับดูเหมือนเรี่ยวแรงยังดีครับ ขยับเจอศอกสั้นๆครับโอ้โห แต่แกก็ยังทนได้ครับทางด้านเพชรใหม่ครับ เอาหน้าไปวัดศอกคู่ต่อสู้หลายต่อหลายครั้งครับเจอแข้งซ้ายเตะขวาขึ้นไปเพชรใหม่ ขยับ พยายามที่จะถีบแล้วก็รวบลัดวงในครับทางด้านอนุรักษ์ครับแล้วก็ซอยเข่าสัก สามครั้งครับ
เพชรใหม่นี่วงในดีมากนะครับแต่ว่าการเดินเข้าหาของเขานี่ก็มีจุดเปราะจุดเสียเหมือนกันครับก็คือลอยหน้าลอยตาเข้าไปครับเอาล้มลงไปนะครับ อ่าลุกขึ้นมาครับเสียทรงไปเล็กน้อยครับไม่ใช่ปัญหาครับเดินเข้าหาต่อ
ดูครับเดินดีครับ แต่เดินแล้วอาวุธนำไม่มีครับตรงนี้คือปัญหาครับ แยกก่อนครับ ก็เรื่องของกระดูกประสบการณ์แหละครับตีครับอนุรักษ์ พยายามรวบกอดเอาไว้ครับก็รู้เลยครับว่าเพชรใหม่เขาจะเข้ามา ปล้ำเข่าวงในครับ พยายามที่จะบล็อกตรงจุดนี้ให้ได้ก่อนครับถีบซ้าย ถอยออกมาบวกศอกอีกแล้วครับแล้วก็ลัดล่างไว้เลยครับนี่ครับ แก้ยังไงครับเพชรใหม่ครับ เพราะแกเป็นประเภทรับก่อนครับแล้วค่อยทอนคืนทีหลังแต่ตอนนี้นี่รับอย่างเดียวครับไม่มีโอกาสได้ทอนคืนเลยครับ วนออกมา เดินเข้าหาเตะขวาครับ ดูลูกเก๋าของอนุรักษ์ครับดักเสียบเข่าดักเอาไว้แล้วกอดกดคอไว้เลยครับ
แยกออกมาครับ ก็ยังไปของแกได้เรื่อยๆครับทางด้านของเพชรใหม่ เอาศอกขวาครับ กดเอาไว้ครับอนุรักษ์ ถีบเอาไว้ครับอนุรักษ์ครับเพชรใหม่เดิน แล้วจะเข้ามารวบเอาศอกขวาครับ เตะขวาไม่ถึงครับเพชรใหม่ครับ แม่แผนของอนุรักษ์คือยังไงครับ
ชักจะมองที่มุมครับนี่ครับโดนลัดล่างแล้ว คือไปไม่เป็นครับสำหรับทางด้านเพชรใหม่ครับแต่จังหวะนี้โดนดันล้มลงไปอยู่ข้างล่างอีกครับ ลุกขึ้นมาครับเดินครับ พยายามกระโดดเข่าลอยยัดเข้าไปแต่ทำได้ทีเดียวครับโดนลัดอีกแล้ว
ประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพชรใหม่ครับเอาแทงเข่าขวาครับอนุรักษ์ ตีหัวเข้าบ้านครับเอาเตะขวาของเพชรใหม่ครับมา หมดยก
กลับมาติดตามกันต่อครับ บรรยากาศสดๆครับ นัดส่งท้ายปีครับศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรครับ ดูจังหวะภาพช้าครับ เตะขวาครับของอนุรักษ์ครับ ขยับโยกเข้ามาสับศอกครับแล้วก็รวบเอาไว้เลยครับซึ่งแผนรวบรัดล่างแบบนี้นี่เพชรใหม่ไปไม่เป็นครับ โอ้ถึงขั้น มองไปที่มุมครับ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
คือเจอมุกนี้เข้าไปก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะ ได้อาวุธน้อยนะครับแต่ว่าก็เพชรใหม่ยิ่งทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในยกที่ผ่านมาครับ เอาละครับแต่ว่ายกก่อนนั้นครับยกสามก็ถือว่าทำไม่ดีครับเพชรใหม่ครับ ยกสี่เป็นยังไงเห็นไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามต่อครับยกห้าครับ
มาดูครับสามนาทีสุดท้ายครับ ใครจะได้รับการชูมือครับ ปิดท้ายปีของฟอร์มตัวเองของทั้งคู่ครับรวบอีกแล้วครับอนุรักษ์ครับ ชักจะเหลียวไปที่มุมบ่อยขึ้นครับพี่ป๋องกับเพชรใหม่ วงในครับพยายามซอยเข่าครับของอนุรักษ์ แยกก่อน ขยับเดินเจอแข้งซ้ายอนุรักษ์อีกแล้วครับเพชรใหม่ครับยังไม่ท้อครับเจอแข้งซ้ายดักเอาไว้ขยับจะเขี่ยล่างพอถึงตัวแกรวบกอดเอาไว้อีกครับแม่
คือมีแผนแบบไหนก็งัดออกมาเลยนะครับตอนนี้ครับ เตะเตะโอ้ยหมัดขวาคืนครับเพชรใหม่แล้วก็แม่ครับพอโดนจัดแบบนี้นี่ก็เหมือนยืนสารภาพครับ
นี่ครับดูดูหน้าครับ ดูหน้าเพชรใหม่ครับโอ้โหตอนนี้นี่บอกบุญไม่เอาไม่รับแล้วครับถีบซ้ายครับ อนุรักษ์ สับศอกสั้นๆมันยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับมันยังไม่โดนครับ
แยกออกมานะครับปรีชาสาวิกันครับ ออกซ้ายหน้าครับทางด้านของอนุรักษ์ ออกซ้ายครับไม่โดนครับไม่เข้าเป้าเอาฮุกซ้ายก็ไม่ได้ครับทางด้านของเพชรใหม่ครับ
ยังเดินครับ พยายามถีบซ้ายสกัดเอาไว้ ขยับรวบเลยครับดันออกครับนี่ครับ กระโดดพยายามจะมีเข่าลอยสองชั้นครับแต่เป็นเหมือนลูกเตะชาร์จเข้าไปครับแล้วก็ตัวเองก็โดน ดันล้มอีกทีครับนี่ครับสลับขาเตะครับแต่เวลาโดนรวบเอวเนี่ยแกก็ เงยหน้ามองสปอตไลท์ข้างบนเวทีครับ
อนุรักษ์ต้องเตะด้วยนะครับแหมเตะโอ้โหเอาละครับดักเตะไว้สวยครับอนุรักษ์สายหน้าดีครับหมัดขวานี่ก็คล่อมไปครับ จากเพชรใหม่ อ่ายังไม่ท้อครับ เพชรใหม่ไปต่อครับ อนุรักษ์ว่าแม่พอละเพื่อน แม่จังหวะจากโคนไม่เป็นใจซะแล้วนะครับตอนนี้เพชรใหม่เพชรเกียรติเพชรหรือว่านักบินอะไหล่ยนต์
ก็ยังใหม่แหละครับ อาจจะต้องไปเสริมเรื่องของกระดูกประสบการณ์ครับ พยายามจะต่อยก็นี่ครับคือความพยายามเนี่ยมีครับ แต่พอโดนมุกนี้เจอรัดแบบนี้แม่ คำหน้า ต้องบอกว่าคือแก้ไม่ตกครับ เอาครับมีไหมครับอีกสักชุดครับวิ่งเข้าไปแล้วก็มาพร้อมเสียงระฆังครับ ขอโทษขอโพยกันครับ นี่คือคู่แรกครับของวันนี้ครับกรรมการปรีชาครับ รวบรวมใบคะแนนครับ มาถึงใบที่สอง แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ไม่มีปัญหาครับหันไปชูให้ทางด้านอนุรักษ์ อีมิเน้นท์แอร์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ นี่ครับชูมือยืนยันอย่างเป็นทางการครับ ยินดีด้วยครับสำหรับทางด้านอนุรักษ์ครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับ